หลังจากเมื่อครั้งที่แล้วเราพาทุกคนมาเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ในมุมมองสวยงามกันไปแล้วครับ มาครั้งนี้แบมขอพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์สงคราม ตำนานสงครามที่โลกไม่เคยลืม บทบันทึกความเลวร้ายที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์กระทำต่อมนุษย์ด้วยกันอย่างป่าเถื่อนทารุณ โศกนาฏกรรมกัมพูชา ช่วงเขมรแดงเรืองอำนาจ หลังจากยึดกรุงพนมเปญได้ในปีพ.ศ. 2518 ทั่วทั้งแผ่นดินแดงฉานไปด้วยเลือด ประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นเหยื่อความโหดเหี้ยม ถ้าพร้อมกันแล้วตามแบมมาเที่ยวพร้อมๆกันเลยครับ
ខ្ញុំបានកើតមកពីសងខាងពីលើពីក្រោមប៉ុន្តែគឺជាសេចក្តីស្រមៃ
บอกเลยครับว่าตอนนี้ผมทั้งตื่นเต้นและรู้สึกกลัวไปพร้อมๆกันเลยครับ ที่จะได้เห็นสถานที่จริงที่เกิดโศกนาฏกรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ขอบอกเลยครับว่าสถานที่แต่ละที่นั้นอาจจะไม่เหมาะสมกับคนขวัญอ่อนเลยก็ว่าได้ครับ แต่ถ้าคุณรวบรวมความกล้าสักนิด คุณอาจจะเพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวก็เป็นได้ครับ เมื่อครั้งยุคสมัยพรพจน์เป็นผู้นำเขมรแดงในปีพ.ศ. 2519 ถึงพ.ศ. 2522 ถูกตั้งฉายาว่าฮิตเลอร์แห่งเอเชียอาคเนย์เขามีความคิดที่จะปรับปรุงระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมแบบพึ่งตัวเองทำการปิดประเทศยกเลิกระบบธนาคารเงินตราเรียกได้ว่าอันไหนเจริญสั่งปิดหมดบังคับให้เชลยศึกทุกคนกลายเป็นชาวนาชาวไร่อาศัยอยู่ตามค่ายแรงงานทำงานวันละ 12 ชั่วโมงโดยไม่หยุดพักและได้รับอาหารที่เพียงพอระหว่าง 4 ปีที่พรพจน์อยู่ในอำนาจเขาทำให้กัมพูชาเต็มไปด้วยความอดอยากทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันก็สั่งจับทรมานและสังหารคนที่ต้องสงสัยว่าติดต่อกับรัฐบาลเก่าหรือรัฐบาลต่างชาติปัญญาชนหรือคนที่แหกกฎของพวกเขาก็ล้วนแต่ถูกฆ่าตายประเมินการผู้เสียชีวิตประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านคนกลายเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เลวร้ายที่สุดของศตวรรษที่ 20 สถานที่แรกของเราในครั้งนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการเริ่มต้นในการเดินตามรอยเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับตั้งอยู่ในเมืองหลวงนี่เองแหละครับกับที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวสเลงหรือค่าย Security Prison 21 ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่ที่อยู่ในความทรงจำอันน่าสลดนะฮะของประชาชนชาวกัมพูชาครับที่นี่นะฮะคือสถานกักกันตัวสเลงหรือที่เขาเรียกกันว่า S21 ครับ ก็หลายคนคงเห็นนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นสถานที่กักกันหรอหน้าตาเหมือนโรงเรียนใช่ครับมันเคยเป็นโรงเรียนมาก่อนนะฮะแล้วก็พวกเขมรแดงเนี่ยก็ได้เข้ามานะแล้วก็เปลี่ยนโรงเรียนนี้กลายเป็นที่กักกันนะฮะกักกันพวกที่ต่อต้านพวกเขมรแดงนะฮะก่อนที่เขาจะเอาคนพวกนี้เนี่ยไปที่ทุ่งสังหารแล้วก็ฆ่าพวกเขาทิ้งครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ที่เอาไว้กักกันนะฮะแล้วก็ทรมานพวกที่ต่อต้านเขมรแดงสำหรับค่าเข้าครับก็ไม่แพงเลย2เหรียญเท่านั้นครับมาได้ทุกวันเลยครับตั้งแต่7โมงจนถึง5โมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าแต่ละห้องที่เขาใช้กักกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ ค่ายกักกันตัวสเลงค่ายนี้เดิมคือวิทยาลัยกำปงธมเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ของรัฐบาลมีเนื้อที่ราว10กว่าไร่แต่ในวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2518 เขมรแดงได้รับชัยชนะจากการยึดครองของเวียดนาม นายพลพรพจน์ผู้นำเขมรแดงผู้โหดเหี้ยมจึงได้สั่งปิดโรงเรียนแห่งนี้โดยยึดเอาอาคารทั้งหมดเป็นศูนย์ปฏิบัติการเรียกว่า S21 ถือว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุดของเขมรแดง โดยได้ดัดแปลงสร้างรั้วขึ้นมาใหม่2ชั้นให้มิดชิดแข็งแรงไม่ผิดกับคุกเลยครับ แถมยังขึงลวดหนาม ปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้กันนักโทษ จากนั้นนำผู้ต้องสงสัย คือคนเขมร ระดับปัญญาชนอาทิครูอาจารย์ ข้าราชการ พ่อค้า รวมถึงประชาชนตาดำๆมาสอบสวน และทรมานจนถึงขั้นเสียชีวิต โดยเมื่อเราเข้ามาสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยคือหลุมศพที่เป็นหลุมศพสุดท้ายที่ถูกพบหลังจากทลายอำนาจของเขมรแดงได้สำเร็จ ที่นี่มีอาคารทั้งหมด 4 อาคาร โดยอาคาร A จะเป็นห้องขังของเหล่าบรรดาผู้บริหารระดับสูงของประเทศกัมพูชาที่ถูกตีตราว่าเป็นกบฏของเขมรแดง ห้องแต่ละห้องจะมีแค่เตียงที่ไร้ที่นอนนุ่มๆ พร้อมโซ่ตรวนที่ยังคงถูกทิ้งไว้ให้เราได้รำลึกถึงผู้ที่เคยเสียชีวิตบนเตียงนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในส่วนของ Building A ครับ ซึ่งก็อยู่ชั้น1นะฮะ ชั้น1เนี่ยแบ่งเป็น 10 ห้องด้วยกันครับ ห้องไซส์แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในห้องนะฮะ ซึ่งหน้าตาเหมือนกันเลยครับ จะมีเตียงแบบนี้ มันเป็นห้องที่ไว้เก็บนะฮะ แล้วก็ทรมาน ผู้บริหาร แล้วก็ข้าราชการชั้นสูงครับ ซึ่งก็จะเห็นในรูปนี้นะ ทุกห้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ จะมีรูปให้ดูว่าเขาทรมานพวกผู้บริหารพวกนี้ยังไงนะฮะ ซึ่งใช้เครื่องมือพวกนี้ ผมเข้ามาแป๊บเดียวบอกจริงๆนะฮะ ยังรู้สึกอึดอัดแล้วก็ทรมานมากๆเลยนะฮะ คิดดูคนที่ต้องเข้ามาอยู่ในนี้ถูกกักขังนานๆ และถูกทรมาน นึกไม่ออกเลยครับ ขอไปออกสูดอากาศข้างนอกก่อนนะ แต่สิ่งที่เห็นแล้วถึงกับทำให้เราขนลุกเลยครับ นั่นก็คือกฎข้อห้ามที่เขียนไว้หน้าตึกแห่งนี้ ถ้าฝ่าฝืนกฎข้อใดข้อหนึ่ง จะถูกเฆี่ยน 10 ครั้ง หรือถูกช็อตด้วยไฟฟ้า 5 ครั้ง แต่ละข้อต้องบอกเลยครับว่าโหดร้ายเอาการเลยทีเดียวครับ มาถึงส่วนของตึก B เป็นที่ไว้คุมขังสามัญชนทั่วไป แต่ที่ทำให้คุณผู้ชมต้องขนลุก ก็คือในชั้นล่างของตึกจะมีภาพถ่ายของเชลยที่เสียชีวิตแล้ว ทุกคนนับหมื่นคนครับ เพราะเมื่อใครถูกจับและส่งตัวมายัง S21 จะถูกถ่ายรูปและสอบประวัติอย่างละเอียด จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดประจำของค่าย และนำไปกักขังในที่แห่งนี้ เรียกได้ว่าใครที่ใจไม่กล้าพอ คงไม่สามารถเดินผ่านรูปเหล่านี้ได้ครับ เพราะเมื่อคุณเดินผ่านก็ไม่ต่างจากมีสายตาอันนับไม่ถ้วน จับจ้องคุณอยู่เหมือนดั่งมีความคับแค้นในใจที่ไม่อาจบอกกล่าวได้ครับ